ยังไงอะผม เรียนช่างกลเนี่ยผมชอบชอบดูหนังตีใหญ่
ครับผม อ่า
อ่า
อ่าอ่า
ผมก็ เลยอยากรู้ว่าอาจารย์ตีใหญ่อะที่พูดว่าหลวงพ่อสุดอ่ะ
ครับผม
คือคือใครก็เลยซื้อหนังสือที่ที่วัดเลยครับซื้อหนังสือมาอ่านที่ที่บ้าน
ครับ เพื่อที่จะศึกษาเลยเอา
ใช่ใช่เวลาไปสนามพระเนี่ยผมต้องแบกหนังสือที่ผมซื้อมาเนี่ยเพื่อไปสนามพระที่พระรามสอง
ครับผม อ่า ครับผม
แต่คือเราไม่รู้หรอกว่าเก๊ก็สามารถถอดได้แต่เราก็เอาไปเทียบดูก็ไม่กล้าซื้อ
ถูกต้อง อ่า
ก็ทำอย่างเงี้ยหลายๆเดือน
สวัสดีครับวันนี้ผมไก่ เอส ซี ก็วันนี้พาพบกับน้องชายหนึ่งคนนะครับน้องท็อปเพชรเกษม
ครับ ครับ
ซึ่งคลิปนี้ต้องบอกก่อนว่านะครับ มันมีผลพวงมาจากคลิปที่แล้วที่ผมคุยกับก๊อฟวัดมะเกลือนะครับซึ่งเป็น เขาขายพระองค์แรกให้กับน้องคนนี้แหละซึ่งเป็นคนจุดประกายให้กับก๊อฟวัดมะเกลือนะผมก็เลยไปติดต่อน้องโทรไปท็อปพี่ขอสัก อี พี ได้ไหม
อืม
น้องก็ไม่ขัดจัดให้เลยวันนี้ก็เลยได้มีโอกาสมาคุยกับน้องนะครับ วันนี้ผมจะขอประวัติย่อๆให้ เอฟ ซี ได้รับฟังเพราะจริงๆเขาเพชรเกษมเนี่ยกว่าจะมายืนตรงนี้ได้ก็ไม่ใช่เรื่องหมูเหมือนกันนะจากที่นั่งฟังกันเมื่อกี้นะครับอารัมภบทกันอยู่ อ่ะเดี๋ยววันนี้มาเข้าเรื่องกันเลยครับท็อปพี่รบกวนถามหน่อย
ครับพี่ ครับ
ว่าท็อปเล่นพระเครื่องอยู่ในวงการพระเครื่องเนี้ยมากี่ปีแล้วครับ
รวมๆก็ห้าปีครับ
ห้าปี
ครับ
ซึ่งมาพอใกล้กับกอบวันมะเกลือเลยใกล้เคียงกันเลยนะ
ครับ
ซึ่งแต่ก็ต้องบอกว่าน้องเนี่ยสายตรงหลวงพ่อสุดเหมือนกัน แล้วก่อนหน้าที่จะ มาเล่นพระเครื่องเนี่ยท็อป ทำอะไรมาบ้าง
ทำเยอะนะพี่ทำเยอะเลย
เอาแบบเอาแบบเล่าเท่าที่เล่าไหวเล่าได้
อ่าตอนเรียนจบมาก็ทำงานเป็นช่างอาคารเลย
ท็อปท็อปจบอะไรมาครับ
อ่าปวสครับโรงเรียนช่างกลสยามครับ
ปวสช่างกลสยามซึ่งก่อนหน้าเนี้ย ผมเชื่อว่าช่างกลสยามจะต้องมีกีรันฟันแทงในยุคสมัยหนึ่งถูกไหมครับ
ครับพี่
โอ้โหรอดมาได้ยังไงนะครับแล้วก็หลังจากที่จบแล้วท็อปทำงานอะไรต่อ
<laughs> ก็ทำช่างอาคารครับแล้วก็
ช่างอาคาร
ขายของไว้เรื่อยใส่เสื้อผ้าอะไรเงี้ยเพราะว่าชอบค้าขาย
ขายของมาเรื่อยๆอ๋อก็คือน้องชอบค้าขายอยู่แล้วด้วยซึ่งต่างจากช่างมากๆต้องพูดอย่างนี้นะแต่คือว่าในมุมมุมนึงเราอย่าไปมองว่าบุคลิกภายนอกเป็นเด็กช่างเลยจะต้องเกเรไม่ใช่นะเขาก็คนทำมาหากินเหมือนกันแล้ว
ใช่ชอบค้าขาย ครับ ครับ ครับ
อยู่ดีๆเนี่ยท็อปมาเล่นพระเครื่องได้ยังไง
ก็ชอบครับเหมือนว่า ยังไงอะผม เรียนช่างกลเนี่ยผมชอบชอบดูหนังตีใหญ่
ครับผม อ่า
อ่า
อ่าอ่า
ผมก็ เลยอยากรู้ว่าอาจารย์ตีใหญ่อะที่พูดว่าหลวงพ่อสุดอ่ะ
ครับผม
คือคือใคร
คือใครอ๋อ
ครับผมก็เลย ไปที่วัดกาหลง
อ่า
ก็ก็เลยได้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 รู้จัก
ได้ข้อมูล
ใช่ได้ข้อมูลก็
ครับผม
ก็เลยรู้สึกศรัทธา นะครับก็เลย
อ๋อก็เลยศรัทธาพ่อสุดไปเลย
ใช่ ก็เลยได้
แล้วเข้าสายตรงมาเลยไหม
ใช่ใช่ครับก็เลยซื้อหนังสือที่ที่วัดเลยครับซื้อหนังสือมาอ่านที่ที่บ้าน
ครับ เพื่อที่จะศึกษาเลยเอาจริงจังกันเลย
ใช่ใช่ ใช่ครับ
แล้ว พูดแล้วก็น่าขนลุกนะเอาแบบจริงจังเลยนะครับขอถามหน่อยได้ไหมก่อนที่เราเราจะมาเป็นเซียนพ่อสุดเนี่ย ท็อปต้องไป เจออาจารย์ใครสักคนหนึ่งแหละแนะนำ แนะนำที่จะมาเล่นพระหรือวงการพระเครื่องเนี้ยอาจารย์คนแรกของท็อปเนี่ยคือใคร
ก็ตอนผมเล่นพระแรกๆเนี่ยผมผมไม่รู้จักใครเลยลำบากมาก
ครับผม ใช่ใช่
ก็คือ เวลาไปสนามพระเนี่ยผมต้องแบกหนังสือที่ผมซื้อมาเนี่ยเพื่อไปสนามพระที่พระรามสอง
ครับผม อ่า ครับผม
เพื่อจะไปนั่งเทียบดูว่าพระเนี่ยตรงกับปกที่
ที่เราซื้อไหม
ใช่ตรงตรงกันไหมแต่คือเราไม่รู้หรอกว่าเก๊ก็สามารถถอดได้แต่เราก็ไปเทียบดูก็ไม่กล้าซื้อ
ครับผม ถูกต้อง อ่า
ก็ทำอย่างเงี้ยหลายๆเดือนนะครับ
ครับผม
หลายๆเดือนจนไปเจอ คนที่รู้จักก็คืออาจารย์ต้าครับอาจารย์ต้าใช่ก็คืออาจารย์ต้าเนี่ยเป็นครูฝึกสอนที่ที่โรงเรียนผม
อาจารย์ต้า อ่าครับผม
ก็เลยได้รู้จักเขา
ก็ถือว่าเป็นคนที่รู้จักกันในโรงเรียนอยู่แล้วถูกไหมครับอ่าครับ
ใช่ใช่ใช่ครับแต่เขาก็เล่นพระพวกพระคู่พระบูชาอะไรเงี้ยครับนะผมก็ได้อาศัยรถเขาไป
ครับผม อ่า
ที่ต่างๆอะไรเงี้ยเขาก็มารับผมทุกๆทุกเช้าอะไรเงี้ย
ก็ถือว่าเป็นครูคนหนึ่งได้ไหม
ได้ได้ได้ครับก็คือผู้ดูแลคนหนึ่ง
ได้เนาะแล้วก็ให้เราได้อาศัยไปด้วยเนาะ
ใช่ใช่ครับเพราะผมไม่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 มีรถเลย
ครับผม
ก็คือตัวเปล่าครับง่ายๆเลยครับ
อ่า ก็คือเด็กคนหนึ่งที่จบมาใหม่ๆเลย
ใช่ใช่ครับ
แล้วแล้วแล้วมีไอดอลสักคนไหมกับการเล่นพระเครื่องเนี่ยที่เราจะมาเล่นพระเครื่องเรามีไอดอลสักคนไหม
ก็ตอนที่ได้ได้เริ่มเริ่มเข้ามาศึกษาพระเนี่ยผมก็ชอบเปิดดู
ครับผม
YouTube
อ๋อ
ก็ได้เปิด YouTube เนี่ยเจอรายการเจาะใจของพี่บอยท่าพระจันทร์
อ๋อ
ครับมันมันก็เหมือนเป็นแรงผลักดันเราอ่ะ
ซึ่งซึ่งหลายๆต้องบอกอย่างหนึ่งว่ารายการนี้ก็มีหลายคนนะที่มาอยู่รายการผมแล้วดูรายการเนี้ย
ครับ
แล้วจุดประกายให้เขาต้องมาเล่นพระ
ใช่ทำทำทำให้ให้ให้เราเข้าใจพระง่ายในการแยกยุคยุคสมัยของของตัวตัดของแต่ละยุคครับก็ทำให้เข้าใจ
มีหลายคนเหมือนกันนะ ครับผม ใช่ก็ถือว่าไปดู YouTube ย้อนหลังแล้วก็ได้ได้ได้อะไรดีๆเข้ามาทำเป็นแรงผลักดันให้เรา
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับใช่ครับ
นี่ผมต้องบอกก่อนนะและต่อไปนี้เขาก็มาอยู่ในรายการ YouTube แล้วนะนะตอนนี้
ครับ
รายการนี้อาจจะยังไม่ดังแต่ถ้าใครติดตามอาจจะดังกว่านี้นะ
ครับ
แล้วก็พี่อยากจะถามว่าถ้าเป็นสนามที่ท็อปเดินซื้อขายกันแบบจริงจังเลยเอาแบบเป็นงานเป็นการเลย
ก็ที่เลยครับ เอส ซี สายใต้ใหม่เลยครับ
เอซีสายใต้นะก็ต้องบอกว่าเป็นแหล่งกำเนิดของเซียนหลายๆคนซึ่งใน
ครับ
gen เดียวกับผมเนี่ยมีเยอะมากๆซึ่งท็อปก็คือหนึ่งในนั้นซึ่งเป็น
ครับ
gen เดียวกับผมเหมือนกัน
ครับ
นะครับอาจจะเป็น gen รองลงมาจากผมนิดนึงซึ่งซึ่งจริงๆแล้วน้องเล่นพระดีด้วยนะครับแล้วในเมื่อที่ท็อปเล่นพระสายหลวงพ่อสุดท็อปแฝนพระรุ่นไหนหลวงพ่อสุดครับ
ผมว่าสุดก็
ให้ให้เอฟ ซี ได้แนะนำให้ให้รับชมหน่อย
จะห้อยเป็นล็อกเก็ตครับพี่เพราะว่า
ครับผม
บางทีห้อย
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่เก็บทำไมให้เออไม่เป็นไรครับ อ่าโอเค
นะครับห้อยเป็นล็อกเก็ตครับ
ครับผม
ผมจะใช่
เป็นล็อกเก็ตล็อกเก็ตนี่ล็อกเก็ตรุ่นแรกไหมครับ
เป็นล็อกเก็ตอ่าหลังอำเภอเมืองครับเป็น
หลังอำเภอเมืองเดี๋ยวผมขึ้นมาให้ดูนะหลังอำเภอเมือง
ใช่ ใช่หายากครับอันนี้
แล้วเหรียญนี้อะไรอะครับเนี่ย
เป็นเหรียญนับดาวห้องอยู่ครับ
ซึ่งซึ่ง
ก็
ก็มาเกิดหลวงพ่อทองอยู่เหมือนกัน
ใช่ครับท่านท่านเป็นสาธิตกัน
นี่นะครับเดี๋ยวผมขึ้น insert ไว้ให้ดู นะครับสหสมิธกันนะครับหลวงพ่อสุดกับหลวงพ่อทองอยู่เป็นหลวงพ่อองค์เดียวที่สามารถดับดาวได้
ครับ ใช่ ครับแล้วปุโตะ ใช่ครับ
อ๋อ
ก็เลยเล่นอะไรที่เป็นสารมิตรก็คือพ่อต้องอยู่ปุโตะพ่อสุดใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อยู่ในฝ่ายเดียวกัน ครับผมครับผม
ใช่ก็เลย
แล้วทำไมแขวนหลวงพ่อปาน
บางบางที
หรือว่าเป็นการแอบชอบ
ก็คือทำให้มันรู้สึกใจเย็นลงอะไรเงี้ยครับก็ค้าขายด้วยอะไรด้วยเงี้ยครับเดี๋ยวก็ห้อยแม่ชีอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ ครับครับ ครับอ่านี่เดี๋ยวไม่เป็นไร
ครับ
นี่นะครับมีทั้งแม่ชีบุญเรือนด้วยนะครับแล้วก็จะมีนี่อันนี้เป็นไก่นะครับนี่เดี๋ยวผมขึ้นไว้ดูนะพ่อปานแขวนเพื่อทำการค้าขายและให้ใจเย็นลงนะครับนี่ก็เป็นแม่ชีบุญเรือนนะครับวัดอาวุธนะครับวิตารามนี่แถวบ้านผมเองนะครับเดี๋ยวขึ้นไว้ให้ดู
ใช่ใช่
อยากรู้ใช่ไหมว่าเนี่ยคอเซียนเขาแขวนอะไรเนี่ยครับเดี๋ยวขึ้นไว้ให้ดูนะครับเดี๋ยวน้องท็อปถือไว้ก่อนนะครับ
ครับ
แล้วพี่ขอถามหน่อยได้ไหมที่ท็อปแขวนพระมาทั้งหมดเนี่ยมีประสบการณ์อะไรบ้างไหมกับกับพระชุดที่ที่แขวนเนี่ยที่อยากให้เล่าให้ เอฟ ซี ได้ฟังบ้าง
สำสำหรับตัวผมนะผมจะมีประสบการณ์นั้นมีมีหลายอย่าง
ครับผม ครับเอาที่เราเราเล่าไหว
แต่ แต่เด่นๆเลยนะก็คือผมเนี่ย สมัยเริ่มเล่นพระแรกๆไม่มีต้นทุนก็คือเริ่มเล่นเนี่ยมีตังค์แค่ห้าพัน
ครับ ครับผม อ่าอ่า
ก็คือมันมันอยากจะเช่าพระแต่เราเราไม่มีตังค์จ่ายใช่งบไม่พอ
เงินงบงบงบประมาณมีน้อย
ผมก็เลยไปขอหลวงปู่โต๊ะ
อ๋อนี่ไปขอหลวงปู่โตด้วยนะ
มาดู ใช่ก็ก็ไปขอท่านเพื่ออยากให้ตัวเองมีเงินทุนเพื่อเล่นพระ
ครับผม
ก็ไปขอว่าขอให้มีทุนเล่นพระครับก็อีกไม่กี่วันเนี่ยผมก็ได้ไปเหมาพระบ้านหลังนึงได้
อ่าอ่าอ่า ชุดใหญ่
ใช่ก็แต่ผมไม่รู้พระเครื่องเลยนะไม่รู้ไม่รู้จักอะไร
ครับก็คือง่ายๆเราซื้อเหมาอากาศมาขายตามงานถูกไหมตามตลาด
ใช่ใช่ใช่ก็คือ ก็คือที่กล้ากล้าเหมามาเขาเจ้าของบ้านเอาห้าพัน
ครับผม
ก็กล้าเหมามาเพราะมีพระหลวงปู่โตสององค์นั้นก็เลยกล้าซื้อออกมาเพราะงั้นผมไม่กล้าซื้อเพราะซื้อหมดตัวเลย
อ๋อ ใช่ใช่ก็คือว่าถ้าเกิดห้าพันเนี้ยทั้งหมดก็คือหมดเลย
หมดเลยใช่
อ่าแต่เผอิญเป็นความโชคดีหลวงปู่เลือกเรา
ใช่ครับ
หลวงปู่ให้ให้เราไปเกิด
ใช่ใช่ครับ
อ่า
ก็เลยเหมามาห้าพันก็ไม่รู้พระสักองค์หนึ่งก็รู้แค่ปู่โตแค่สององค์นั้น
ครับผม
ก็ตื่นเต้นนะเหมาเสร็จตอนประมาณสี่ห้าทุ่ม
ครับ
ก็รอเวลาถึงตีสี่
ครับผม
ผมก็ได้ขึ้นมาสายใต้เนี่ย
อ่า
เป็น เหมือนรอบหลายๆเดือนได้ขึ้นมาเลยแล้วก็มาวางขายก็
ครับผม
ขายไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยพี่
อ๋อ
คนลุมแบบว่ามหาศาลอ่ะ
อ่า
คือลุมก็คือเปิดไม่รู้ราคาเปิดหมื่นสองหมื่น
ก็คือว่ารวมๆน่ะแล้ววันนั้นก็ขายรวมหมดเลย
ใช่ ใช่ก็ได้เงินยอดมาประมาณแปดหมื่นถึงเก้าหมื่นบาท
เดี๋ยวก่อน ช็อตเนี้ยแม่งโคตรเด็ดเลย
ครับ
มีเงินลงทุนห้าพันคือว่าถ้าเกิดห้าพันเนี้ยกูโดนก็คือจบชีวิตกูเลย
ใช่ใช่
คือกูต้องไปเริ่มใหม่กับอย่างอื่นเลย
ใช่ใช่ก็คือไม่มีตังค์แล้ว
แต่เผอิญว่าโชคดี
ครับ
ชุดนี้ที่เหมามาห้าพันเนี่ย ได้แปดหมื่นเอากลมๆแล้วกันแปดหมื่นถือว่าเป็นช็อตเด็ดมากและเป็นช็อตที่น้องคอปได้เกิดแหละได้เกิดมา
ได้มีต้นทุนครับได้มีต้นทุนได้มีต้นทุนเล่นพระ
อ่ามาซื้อพระหลักๆได้เล่นเลย
ใช่ได้มีต้นทุน
ถือว่าถือว่าเป็นเป็นช็อตมหัศจรรย์สำหรับผมนะผมรู้สึก ถ้าเป็นช็อตแบบนี้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันหลวงปู่เลือกเราอยากให้เราเดินในทางเส้นนี้
ใช่
เออ
ก็เลยได้ได้ได้มีเงินทุนเพื่อเพื่อจะซื้อซื้อและขายเช่าเนี่ยพ่อพ่อสุดนะเพราะว่าในทุนห้าพันเนี่ยมันมันกำลังใจในการซื้อพระมันมันไม่มีครับใช่
ครับผม ครับผม มันไม่พอหรอก มันน้อยครับ นิดเดียวปุ๊บมันก็จะรีบขายแล้ว
ใช่ใช่ครับ
มันจะได้กำไรน้อยอ่ะพูดตรงๆรีบขายก่อน
ใช่ อันนี้พอได้เงินก้อนเนี่ยมันมันก็รู้สึกว่าเราเย็นลงได้กล้าซื้อพระจำนวนที่จากเป็นหลักร้อยก็ขึ้นเป็นหลักพันจากหลักพันหลักหมื่นไปเรื่อยๆ
ครับ ก็เป็นหลักพันหลักหมื่น ใช่
กำไรมันก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆก็เก็บสะสมมาตั้งแต่นั้นมา
ก็นี่แหละคือถึงบอกว่าความอดทนและขยันของท็อปเนี่ยมันทำให้เกิดผลสำเร็จนะครับเปิดผลสำเร็จในที่นี้นะปัจจุบันที่น้องอยู่ได้เลยนะครับก็ถือว่าผม
ครับ ใช่
happy กับน้องมากเลยนะครับในเมื่อที่มีช็อตที่มันรู้สึก happy แล้วอ่ะพี่อยากได้ช็อตที่น้องท็อปโดนหน่อยเพื่อที่จะให้ เอฟ ซี เนี่ยไว้เป็นเอ่อเขาเรียก บทเรียนบ้างเพื่อที่จะไม่ให้ไปทำแบบนี้เออ
ผมโดนก็ก็โดนปุโตะเนี่ยครับ
ครับ
ก็ส่วนมากเนี่ยจะจะเป็นพระปุโตะซะส่วนใหญ่ที่ที่ผมโดนเพราะว่า
ครับผม
คือคือเราไม่ไม่ไม่ชอบถามใครก็คืออยากซื้อด้วยตัวเองอยากเรียนรู้ด้วยตัวเอง
ครับผม ใช่เพื่อที่ตัวความสามารถตัวเอง
ใช่ ครับก็ผมเนี่ยก็มีช่อง YouTube แล้วก็
อืม
มีคนส่งมาตามในช่องทางไลน์ของเรา
ครับผม ครับผม
ผมจำได้เลยว่าเขาอยู่จังหวัดระยอง
ครับผม
ส่งรูปมาเนี่ยหน้าหลังเนี่ยเราดูแท้แล้ว
อ่าไม่แท้เนี่ยเซียนพระเนี่ยไม่ไม่กล้าจ่ายตังค์นะหรือไม่กล้าไป
ไม่ไปแน่นอน ใช่ผมไม่ผมจะบอกเดินทางแน่นอนผมก็เลยเดินทางไป
ครับผม
ดูจากรูปเนี่ยมันมันโอกาสแท้สูง
ครับผม
ก็เลยไปพอไปหน้างานเนี่ยเราเดินทางแล้ว
ครับ
ใช้เวลาดูนานมากพี่มันดูติด
ครับ แต่พยายามเข้าข้างตัวเอง
ดู ใช่ใช่
เพราะมันต้องแท้เพราะถือว่าตัวเลขมันเชิญชวนเราได้ไหม
ใช่เข้าข้างตัวเอง ไม่ไม่เชิญชวนนะพี่ซื้อรอบนั้นแพงนะเจ็ดหมื่นนะเจ็ดหมื่นนะแต่พระเนี่ยผมว่าขายจริงๆน่าจะได้ประมาณแสนสอง
ครับครับ ก็เบียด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  อ่า อ่าก็ถือว่าตัวเลขห้าหมื่นมันก็เชิญชวนอยู่ดีนะ
ใช่ใช่ผมผมซื้อเนี่ยซื้อเขาเนี่ยที่เจ็ดหมื่นนะ
ครับผม
ใช่กำไรเรากะว่าได้แน่นอนห้าหมื่น
อ่าอ่า
เออก็เลยนั่งดูแล้วดูอีกก็ตัดสินใจจ่ายตังค์ไป
อ่า
จ่ายตังค์เสร็จเนี่ย พอเจ้าของเนี่ยเอาเงินขับรถมอเตอร์ไซค์กลับบ้านเนี่ยผมนั่งส่องอีกหนึ่งที
ครับผม
ยังไม่ไปไหน
แกะระเบิดดูหมดเลยไหม
ไม่ไม่คือพระเนี่ยอยู่อยู่ในในคือมันเป็นเป็นเก๊ตัวดีๆเลยคือเก๊ออกมาแรกๆเลย
หรือว่ายังเลี่ยมอยู่ ครับครับ ครับผม
ผมโดนตัวนั้นเลยก็คือเราพอจ่ายตังค์ไปปุ๊บเนี่ยเจ้าของขับมอเตอร์ไซค์ไปเนี่ย
ครับ
ผมนั่งส่องอีกหนึ่งทีเนี่ยติดเลย
รู้เลย
รู้เลยว่าติดแล้ว
รู้ว่ากูโดนแล้ว
ใช่แต่
แล้วเซียนพระมันโดนแล้วร้องไม่ได้เด้อ
ใช่แล้วแล้วผมเอาว้าวเงี้ยลองลงเฟซดูนะคนโทรหาผมไม่หยุดเลยนะ
ครับ ครับ
โทรหาเนี่ยแบบหลายสายมากจนคนคนแบบว่าอยากจะมาขอซื้อแต่เราดูติด
ใช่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 
ผมก็เลยไม่ไม่ขายไป
ไม่ขายดีกว่า
ใช่เพราะว่าเราดูติด
ถือว่าถือว่าถือว่าน้องท็อปเป็นคนที่ดีนะ
ครับ
ถ้าจริงๆแล้วเนี่ยเซียนกับเซียนซื้อกันก็ไม่ได้รับผิดกันอยู่แล้วนะถ้าสมมติว่าน้องคิดไม่ดีอยากจะขายเซียนสักคนหนึ่งอ่ะก็ถือว่าได้คืนนะ
ครับ ครับ
แต่เผอิญน้องไม่คิดอย่างนั้นแล้วหลวงปู่ก็เลยเข้าข้างนะทำให้มีได้เลยเนาะแล้ววันนั้นรู้สึกยังไงรู้สึกกลับบ้านแบบหดหู่หน่อย
ติด ก็ก็ไม่ไม่ไม่ถามว่ามันมันหดหู่หดหู่นะแต่ถามว่า
ก็ต้องมาต้องแม่นพระรุ่นนี้ให้ได้
เราใช่ ผมผมก็พยายามนึกคิดว่าใน ตอนที่เราเริ่มต้นอ่ะเรามีเงินแค่ห้าพัน
ครับ โอ้นี่คิดดี
ครับแต่ถ้าถ้าวันใดผมเหลือเงินสองพันสามพันแสดงว่าผมขาดทุนแล้ว
คิดดีคิดดี ถูกต้อง
แต่ทุกวันนี้ผมไม่มีขาดทุนแล้วเออครับ
นี่ผมผมผมแนะนำนักเรียนหลายๆคนหรือเข้ามาเล่นใหม่ๆคิดแบบนี้นะตอนเดินเข้ามาเนี่ยมีตังค์เท่าไหร่แล้วตอนนี้คุณมีเงินเท่าไหร่เหมือนผมเนี่ยอ่ะผมไม่บอกว่าผมขาดทุนนะเพราะทุกวันนี้ผมมีเกินที่ผมคิดแล้วก็น้องท็อปคิดถูกหลายๆคนแบบเฮ้ยวันนี้ผมซื้อห้าหมื่นอ่ะผมโดนเก๊ผมขาดทุนแล้วแต่ลืมนะคุณเข้ามามีเงินห้าพัน
ครับ ครับ ใช่
ถูกไหม
อย่างนั้นมันจะเครียดพี่เครียดเครียด
เออถ้าอย่างนี้ถือว่าถือว่าโอเคสำหรับสำหรับผมนะผมโอเค
ครับ ครับ
แล้วอยากจะถามน้องท็อปว่าในในการเล่นพระมาทั้งหมดเนี้ยท็อปได้อะไรจากวงการพระเครื่องบ้าง
ผมว่าผมผมได้ทุกอย่างนะ
อืม
ได้เพราะว่าพ่อแม่ผมเนี่ยเป็น
ใช่แต่สตาร์ทจากห้าพันอ่ะนะ
ใช่เป็นเป็นเป็นเหมือนคนสู้ชีวิตครับเป็นสาวโรงงานแล้วก็ไต่เต้าทำนั่นทำนี่มาเรื่อยๆแต่ก็ไม่ไม่ใช่คนมีตังค์ครับ
อ่า ครับครับครับ ดีอย่างหนึ่งนะพี่ขอพูดนิดนึง
ครับ
ที่พ่อแม่เราไม่มีมาให้เนี่ยทำให้เราต้องดิ้นรน
ใช่ใช่ใช่พี่ใช่
ทำให้เราต้องเก่งแต่ถ้าสมมติว่าอ่าถ้าสมมติว่าพ่อแม่มีมาให้เราเราก็ขอเงินพ่อแม่ใช้ปกติถือว่าพ่อแม่ก็ก็เป็นในมุมที่ถูกต้องเหมือนพี่เหมือนกันก็ในในทำนองเดียวกัน
ทำให้เราต้องพยายามอะ ใช่ใช่ใช่ ครับ ครับ
ซึ่งทำให้เราต้องดิ้นรนก็ถือว่าท็อปแล้วได้อะไรอีกไหมหลังจากที่เป็นเลี้ยงตัวเองได้แล้ว
ก็ก็ทำให้เราเลี้ยงดูพ่อแม่ได้นะครับสามารถรับผิดชอบคนในครอบครัวได้นะครับก็มีบ้านมีรถมีมีครบทุกอย่างครับมี
ครับ ครับผม อ่าคือทุกอย่างที่เราจะต้องมีมีครบหมดแล้ว
ใช่ต้องมีครบก็คือคือเราเรามีครบทุกอย่างแล้วก็
อืม
วงการพระเครื่องเนี่ยก็ให้เรารู้จักพี่รู้จักน้อง
ใช่
รู้จักมิตรภาพ
อ่ะ
ที่ที่ดีๆนะครับ
ครับผมแล้วก็รักษาไว้ดีๆด้วยนะ
ที่ดี ครับ
เดี๋ยวผมผมพูดนิดนึงแทรกนิดนึงใครที่รู้จักท็อปเนี่ย
ครับ
น่าจะมองว่าท็อปเป็นคนไม่ค่อยพูดแต่ผมกับน้องเนี่ยสนิทกันซึ่งจะบอกนิดนึงเลยว่าจริงๆอย่าไปมองภายนอกของน้องนะน้องเป็นคนบุคลิกที่ไม่พูดแต่ถ้าได้คุยกันจริงๆน้องเป็นคนไม่ได้มีอะไรเลยแล้วก็คุยสนุกแต่บางคนเนี่ยชอบมองว่าเฮ้ยท็อปมันมึงตึงจังวะเฮ้ยท็อปมึง
ครับ เออเออ
ไม่คุยอ่ะจะรู้ได้ไงนะครับเข้ามาสัมผัสก่อนแล้วค่อยพูดอันนี้คือผมพูดในมุมของผมนะ
ครับ ครับ
เพราะหลายๆคนมันอาจจะคิดแบบเนี้ยแต่ว่าถ้าผมเนี่ยกับน้องสนิทกันแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าในมุมผมผมอยากพูดในมุมของผมว่าน้องไม่ใช่คนที่หยิ่งหรือไม่ใช่คนไม่มันเป็นคนพูดน้อย
ใช่ครับ
แต่ถ้าสมมุติว่ามีอะไรถามไถ่คุยกันน้องก็ตอบปกติ
ตอบตอบ ใช่ครับ
เนี่ยนั่งคุยตรงนี้ยังได้อะไรเยอะมากกว่าที่ที่เราไม่รู้จักเลยด้วยซ้ำนะครับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้อยากให้เข้ามาดูว่าท็อปเพชรเกษมตัวตนจริงๆอ่ะแม่งเป็นยังไงนะครับผมเองเนี่ยไม่รู้เลยผมก็อยากพูดในมุมของผมในในคลิปนี้เลยเพราะผมถือว่าอะไรเนี้ยมันพื้นที่ของผมแล้วอย่างหนึ่งท็อปเนี่ยเป็นคนรักครอบครัวรักพี่รักน้องรักพ่อแม่เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาได้ตอบรับในตอนนี้มันไม่ได้ผิดอะไรผมมองว่าโอเคที่สุดแล้วถ้าสมมุติว่า
ครับ
เอฟ ซี ของพี่เนี่ยจะติดตามท็อปจะซื้อพระพ่อสุดบ้างหลาปูโต๊ะหรือหลวงพ่อทองอยู่อย่างเงี้ย
ก็
จะติดต่อท็อปได้ที่ไหน
ติดตามได้ที่ช่องทาง Facebook นะครับท็อปเพชรเกษมนะครับ
ครับ Facebook ท็อปเพชรเกษมเดี๋ยวพี่ขึ้นมาให้
แล้วก็เพจนะครับท็อปเพชรเกษม เอฟ ซี นะครับ
ท็อปเพชรเกษม เอฟ ซีเดี๋ยวผมจะขึ้นมาให้ทั้งคู่นะใครที่มีพระปู่โต๊ะพ่อทองอยู่หรือพระ
ครับ
เกจิอาจารย์ยอดนิยมเนี่ยส่งมาขายได้เลย
แล้ว แล้วใครนะที่ที่อยากเรียนรู้พระเครื่องนะในในในสายของพระสุดหรือพระต้องอยู่หรือสายต่างๆนะผมผมก็จะมีช่อง
ครับผม ครับผม
YouTube นะ
อ่าช่อง YouTube ของท็อป
ครับ ทำให้เกษมใช่ครับแล้วก็
เพชรเกษมเลย เข้าไปดูในนั้นได้
วิธีการซื้อพระวิธีการขายพระของของผมมันมันจะมีลงใน
ครับผม
YouTube หมดเลย
นี่เป็นงานมีรายละเอียดให้ด้วยไม่ใช่ว่าจะซื้อขายได้กำไรอย่างเดียวเอากำไรตรงเนี้ยมาสร้างผลประโยชน์ให้กับคนที่เข้ามาเป็น
ครับ ครับ ใช่ใช่
เอฟ ซี เราด้วย
ใช่ใช่ครับ
ก็ถือว่าน้องเป็นอะไรที่เราเรารู้สึก happy มากๆนะครับในวันนี้ ให้รู้จักตัวตนของท็อปเพชรเกษมจริงๆแล้วและอีกอย่างนึงที่ผมจะบอกนะครับคือน้อง ขยันมาตลอดไม่ใช่ว่าน้องประสบความสำเร็จเลยนะปัจจุบันนี้ไม่ใช่
เหนื่อยเหนื่อย
น้องดิ้นรนมาตลอดนะครับอย่าไปเห็นตอนที่เขาประสบความสำเร็จแล้วอยากให้เห็นว่าเขา
เหนื่อยครับเหนื่อย
เหนื่อยมาขนาดไหนนะครับตัวผมเองเนี่ยเห็นน้องมาตลอดเพราะฉะนั้นนะครับตัวตนของท็อปเพชรเกษมน่ารักมากต้องบอกงี้นะใครที่ อยากจะรู้หรืออะไรก็แล้วแต่อยากจะซื้อขายขึ้นมา เอ ซี สายใต้ชั้นสองเนี่ยมาที่ร้านได้เลยมาคุยกับท็อปได้เลยนะครับ
ได้
เอาง่ายๆอ่ะร้านเขามีเพจเขามีถ้าเขาไม่ดีจริงเขาจะอยู่ไม่ได้ถึงทุกวันนี้นะครับใครที่ ชอบคลิปนี้หรือคิดว่าคลิปนี้มันมีคลิปเล็กๆให้กับ ของคุณเนี่ย ให้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมสักนิดนึงเพื่อกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับวันนี้ผมก็ได้ สุดคุ้มแล้วสำหรับท็อปเพชรเกษมตามตัวมานานมากและเดี๋ยวคลิปหน้านะครับนูตบางกอกใหญ่นะครับเป็น
นี่นี่ก็เป็นพี่ชายเหมือนกัน
เป็นเป็นอาจารย์เป็นไม่ใช่เป็นพี่ของเขาคนหนึ่งเหมือนกันผมผมต่อไว้แล้วผมต่อไว้แล้วนะครับเดี๋ยวไปเจอคลิปหน้ากับนูตนะครับบางกอกใหญ่วันนี้ผมไก่
ใช่ใช่ ผมมาสายรถผมไป เออ
เอส ซี แล้วก็ท็อปเพชรเกษมก็ต้องขอตัวเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
ครับ ครับ